แปลงดัมเบรก AKIRA เป็นดิสเบรก ตัวนี้เหล็กแผ่น เป็นอย่างนี้ ง่ายๆกันหลุดเวลาถอดล้อ จะได้แขวนอยู่กับตัวนี้เลย ไอ้ตัวนี้จะได้แขวน ง่ายๆเข้าร่องตัวนี้นี่ ตัวนี้ไม่มีเหล็กหนาเลยใช้แผ่นเพชร ซ้อนกัน2แผ่นแล้วก็ เหล็กบาง เหล็กบางก็เป็นตัวนี้ตีให้แบน ตัวนี้ก็น่าจะ5 มิล ตัดแบบนี้ให้ได้2แผ่น ปั๊ม AKIRA ตัวนี้ก็ มันจะอยู่ใน R15 รุ่นใหม่ เข้ากันได้นะ ขามันก็จะเป็นเกลียว แบบนี้ ดูเอา R15 นี่เราก็จะ mark ไว้ mark แล้วเราก็เชื่อมเลย จริงๆจะไม่ใส่ก็ได้นะไอตัว ปีกตรงนี้ จะเป็น แบนๆเลยก็ได้ แล้วแต่คนออกแบบ เอาละ เดิมๆ AKIRA จะหาปั๊มมาก็ ถอดมาจาก R15 ก็ได้ รุ่นใหม่ ถ้ารุ่นเก่าไม่ได้หารุ่นใหม่ โอเค ประมาณนี้หน้าตามัน แผ่นดิสก็ไอ้ ผ้าเบรกก็ รุ่นเดียวกันเนี่ยเป็นรูสองรูเนี่ย โอเค เชื่อมต่อ ไม่ร้อนแล้วนะ บ๊ายบาย